เมื่อเอเรสอยากท้าทายซอมบี้
ฝึกความเร้าใจในตัวเองมาแล้ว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  ไป ไปแล้วแล้วแล้ว
ใครอ่ะ อ๋อไอ้เก๋เหรอ
ไอ้อ่ะไอ้อ่ะเฮ้ยเขาโดนตบแล้ว
นึกว่าใครไปยืนอยู่ตรงนั้นนึกว่าจะแบบหล่นมาจากฟ้า
เดี๋ยวอีเดิมเลยนี่นะอีดอกแกนฟังหุ่นอย่ามาหาฉันนะ พี่อยากได้อีกสักตัวไหม
ตกไปแล้วสองตัว
พี่หนูพามันมาอีกแล้ว
ไหนมา ไอ้เหี้ยจุกไม่ยังไม่ยังไม่เก่ง ต้องจุกให้คล่องตรงนี้รับรองได้ใช้งานยาว
ๆเมื่อคนซ่อนแอบดันเป็นซอมบี้
ยืนดูนานแล้วอ่ะแล้วเหมือนแบบว่าอ่ะเปลี่ยนมือ แปะแปะแปะผัก
ตกไหม ไม่ตกด้วยกูสายยิงซับแม่นเลย ไปไหนแล้วอะ โอ้เซ็งเลย โดนแต่ไม่ตก
วิ่งวิ่ง
ไอเคียนิกกี้วีนาดควีนแม่งติดท่อแล้วมันพยายามออกมาแล้วกูก็ยิงจรวดตกเอ้ย เออมันมันคือแบบมันจะมันจะหลบตรงท่อไงมันเป็นซอมบี้ก็เรียบร้อยดิ <laughs> กูยิงตึ้งตกเลยเล็งไว้นานแล้ว
เมื่อซอมบี้อยากขึ้นทางด่วน
มีคนบอกว่ามัน
ทำไมคุณนิดเป็นคนเดียว
เอ้ยเดี๋ยวพากูไปไฮเวย์หน่อยพากูไป highway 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 ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ได้ได้
หนึ่งสองสามเฮ้ยพากูเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามไป เร็วไปแล้วเอ้ย เย้ถึงแล้ว สนุกแล้วตอนนี้ กูได้คอนเทนต์แล้วกูได้คอนเทนต์อย่ายิงกูอย่ายิงกู มีคนสงสัยว่าบั๊กตรงนี้มันไปได้แค่ไหนอย่าขัดฝันอย่าขัดฝันอย่าขัดฝัน เออ
ยิงกันเต็มเลยครับ
เรียบร้อย
อีดา
อีดอ นี่นะคะ
กูจะให้คนดูกูรู้ว่ามันคืออะไรตรงนี้
เมื่อเอเรสวิจัยการลงล้อได้สำเร็จ
กูตายไปสองรอบแล้วจริงๆกูตายไปสองรอบ
ดูหีกูไปซะ
อ๋อตุ่นอยู่ไหนหมด
เฮ้ย
ดูกีกูไปค่ะ
จะบอกกูเป็นอ่ะโอ้ยโอเคสบายใจแล้วแต่กระสุนกูไม่มีกูทำไงเนี่ย
เดี๋ยวมึงโดดลงไปแล้วเหรอ
เต้บักเลย
ติดไปแล้ว ติดไปแล้วกูติดไปแล้วขอให้โชคดีที่เหลือ
มามาลองว้ายเกือบ
โอ้ยอีพัด
เดี๋ยวบูทให้เดี๋ยวบูทให้ อ่ะเหยียบบนหัวฉัน
สู้กูได้เหรอพี่ป้องสู้กูได้เหรอ
มังกรอย่าเพิ่ง
สู้กูได้เหรอ
แตก
ได้เหรอ
แตกแล้ว
เอาดิอีนี้มันอยู่ด้านล่างมึงไปเก็บมันดิ
วาย
ด้านล่างไปเก็บมัน
อ้าว
ง่ายเกินพี่นัตตี้ง่ายเกิน
พี่นาเต้บักรอเลย
อีนี้มันบักไปแล้วอะ
มันบักสองคนไม่ได้เหรอ
ได้
ได้แต่ว่าแค่มันจะมีสองช่วงที่ต้องเข้าอ่ะมันมีสองมันต้องเลือกช่วงถูกอะเวลาลงไปมันจะมีสอง
ลาเต้
ถ้าแตะถูกอะมันจะเข้าไปได้ถ้าแตะผิดมันก็จะเข้าไม่ได้มันก็ตก
หมดเวลาบักแล้วตบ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 
สู้ๆฉันอยากดูประสิทธิภาพในการลงบั๊กของลาเต้
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
อยากดูประสิทธิภาพการลงตรงบั๊กอ่ะเออเดี๋ยวดิเป็นจะปรมาจารย์ทั้งที
อีกนิดนึงอ๋อ
ไปค่ะ
ทำไมกูรู้สึกมันวิ่งแบบมันแปลกๆวะตอนวิ่ง
ไปค่ะอีเวนไม่ลงมึงก็ออกไป
เออ
เย็ด
มันคือแบบฝึกหัด
โชว์นะคะ
มันคือแบบฝึกหัดมันคือแบบฝึกหัดต้องลองต้องลองถือว่าเทสไปในตัวเผื่อได้ใช้
โง่ครับเอาดิ
เขาเดินเข้าไปข้างในแล้วเหรอทำไมไม่เห็นตัว
เดินเข้าไปข้างในแล้วเออ
อ๋อถ้าตบถ้าตบตรงยืนล้อรถตรงนั้นตีได้อยู่แต่ว่าถ้าถ้าถ้า
เข้าไปข้างในเออมัน
นั่นแหละยืนขอบอะแบบขอบขอบแบบออกมาเลยอะตรงปีกแหลมอะเออแบบเหมือนขาไม่ได้เหยียบอะไรอะแล้วมันก็ค่อยเดินลงไป เดินลงไปไม่ต้องโดดก็ได้มั้งใช่ไหมไม่ต้องโดด
อ่าต้องเรียกว่ามันก็แล้วแต่แต่ว่าแล้วแต่ถนัดอะแต่ว่านั่นแหละอีโดดขั้นที่สองอะน่ากลัวกว่าอีโดดขั้นที่สองนี่แหละ <laughs> ไอที่เป็นห่วง
กลัวไปได้แต่กูก็ติดอยู่แค่ตรงนั้นถ้ากูขยับกูก็ตกเลย
นั่นแหละมันมีสองช่วงก็คือช่วงที่เข้าไปได้กับช่วงที่เข้าไปไม่ได้
ทำไม่เป็น
ต้องลองแล้วต้องลองแล้ว
นั่นแหละกระโดดลงไปเลย
ต้องลองแล้ว
ไปมันเลยหน้ามาเยอะเลย
เข้าไปได้ไหมกูไม่เห็นเลยเนี่ยตัวโอ้ตัวตัวตัวก็ติดอ่ะ
เร็วจะหมดเวลาแล้วอ้อเลยมันเลยมันต้องอยู่ตรงระหว่างล้อรถหรือว่าเหยียบรถทางซ้าย
ระหว่างกลางอ่ะ
กลางเลย
ใช่อยู่กลางอยู่กลางล้อเลยอ่ะไม่ใช่กลางล้อแบบอันนั้นนะอยู่กลางระหว่างที่มันแยกล้ออ่ะ
เมื่อโหวตกันเล่นๆแล้วดันเป็นจริง
มึงอยากจำกูก็อยากช่วยมึง
พี่ประกรณ์ด่ากูละหนึ่ง
เนี่ยยืนยืนแบบเล็งเอ้า
อ้าวนั่นไงคะแนนถึงด้วยเหรอกูกดโนนะบอกไว้ก่อนกูกดโน
โนนะ
ฮัลโหล
ก็โน
ไม่มังกร
มังกรโต
นี่ใครใครโดนเตะ
โหวตโหวตเล่นๆแล้วพวกแกวายกันทำไมอ่ะโหวตเล่น
ๆเฟิร์สไม่เป็นไรนะเฟิร์สตาสุดท้ายแล้วมันจบแล้ว
กูไม่ได้แหละ
ไม่เป็นไรพี่มาเล่นเกมผีกันดีกว่า
เออไปเล่นเกมผีเลย
มาเร็วมาเร็ว
กูไม่ได้มาแล้วละคุย
เดี๋ยวซื้อตุ๊กตาชินามอนโลให้ที่เล่นได้พี่เลย
กระเทยงอนเลยอ่ะเห็นไหม
ดอกจะ
ไม่อมแล้วไม่อมแล้ว
เยี่ยมมาก
ซื้อลูกอมให้กินค่ะซื้อลูกอมให้กินอะไรกันคะ
เฟิร์นงอนแล้วเนี่ย
ก็เอาของหวานกรอบ
เล่นเถอะเอาเล่นเถอะเล่นเถอะ
การหมดเล่นๆแต่ว่าพวกเรา
ได้แล้วมันจะเดินถอยหลังทำไม
อุ้ยพวกเรากันแค่
คืออย่าลืมนะว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยไง
กันทั้งห้องไม่ได้เออนั่นแหละสู้คนทั้งห้องไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โนหกคนน่ะ
เออนี่ไงไม่โดนนี่เลยนะ
โอ้ยอย่าเลยค่ะ
ตาย
สนุกมากเลย
คิดว่าพี่ดีอัดไว้นี่ไม่ตลกเลยนะ
กูอัดไปด้วยไงประเด็นน่ะ
เอา เอา
ประเด็นน่ะ บังเอิญเดินน่ะ กูอัดไปเล่น
อย่างนี้ได้ซาวด์แทร็กใหม่ละ
ซาวไหนนะซาวไหน
ซาวด์แทร็ก สองจุดศูนย์ละ
ช่วงไหนนะช่วงไหน
นี่มันซุกได้เหรอ
ไม่ได้เอาจริง
ยากที่หายเลย อยากได้ชุด
เออมาเล่นฟาสโมเร็ว
อยากเล่นน่ะ
เออเห็นไหมพี่ลาเต้อยากเล่นนะ
จนกว่าฉันจะมีผัวฉันจะไม่เล่น
ผมไง
หายตัว
ไม่เอา
พี่เฟิร์สไปเล่นฟาสโมก่อน
อ่า
หายตัว
เฟิร์ส
หายตัว
ปล่อยพี่โดนซินนามอนโลลุมกระทืบไปปัด
มีคนบูชากบ
เมื่อคิดว่าซ่อนเนียนแล้วแต่ไม่เนียน
เป็นคนไฟลุกออกมาเลยใครวะ
นัตตี้แกไม่รอดแน่ อ้าวได้ยิน
ไอ้ ลืมไปข้างบนมันเห็น
ใช่ยืนข้างบนแล้วมองไป
มันเห็น
ชัดแจ๋ว
ไอ้เหี้ยกูลืม
หัวแดงแจ๋
สองคนเนียนมากค่ะ
เมื่อคุณอยากฆ่าตัวตาย แต่เกมไม่อยากให้คุณตาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พิมพ์นี่ว่าหรือว่าใช่วะ
โอ้ยอย่าอย่าบัง
ใช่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 
เอาก็เอาเอาก็เอาวะ
ใครอ่ะโอ้โห
พี่ลาเต้
อร่อยเลยกู
โอ้ยเชี่ยอุตส่าห์อุตส่าห์เตรียมกับ เอ เค โอ้ยเซ็งเลย นี่ไงเตรียมตัวเลยเออนั่นแหละที่เตรียมมาเสียดายอ่ะทำไม่ทัน
โเต้มันเดินตามหลังมาเว้ยมันรอยิงกูไม่ก็รอตบกูอีสัตว์จังไรวะล่ะ
เมื่อหมดมุกเราก็ต้องใบ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรอะไรวะเนี่ยโอ้
คนนี้เนียนมากค่ะ
กูยิงหาง่ายๆอยู่เชี่ยเอ้ย
นี่เหรอแล้วแหละ
เอ้ย
มีที่ของเขาอยู่
กล่อง
จ๋า
กล่องกล่องกล่อง
กล่อง
กล่อง
ก็ลอง
กล่อง
กองก็ลองกองกองก็ลองลอง
กล่องทางผ่านอะ
กอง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 
เหรอ
อยู่ตรงนี้เหรอ
กล่องเอาฮี
ตอนแรกยังไม่เห็นเลยนะ ตอนแรกไม่เห็นด้วยนะ
จริงตอนแรกไม่เห็นเหมือนกันพอได้ยินเสียงปึ๊บ
เขาจ้องจะแย่งกระสุนคุณอยู่
เที่ยงคืนนี่ขับรถมาหรือเดินมา มาช้าชิบหายอะโหลเที่ยงคืน
เล่นมากบริโต้นะอาจจะจำ
ไม่ไม่ตั้งใจใช่ไหมเนี่ยโปเต้มันมันรู้สึกเหมือนเล็งไว้แล้วอะ
เล็งไว้แล้วพี่มันจะชอบรอให้คนเดินมาเห็นกระสุนก่อนแล้วค่อยเก็บต่อหน้า มันจะไม่ใช่แค่คนมาเห็นแล้วเก็บนะมันจะรอให้คนที่เห็นวิ่งเข้ามาใกล้ๆก่อน
อ๋อทำลายความหวัง
จะไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป